ครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้หรือการเรียนรู้เรื่องสัญญาณนะฮะกุดจุดสัญญาณที่สัญญาณหลังห้าจุดนะสัญญาณหลังนี่จะเป็นสัญญาณที่ใช้แก้เกี่ยวอาการปวดหลังนะฮะมีอาการร้าวลงขา หรือบางสัญญาณก็สามารถแก้โรคที่เกี่ยวกับปวดท้องจุกเสียดปวดรอบเดือนได้ด้วยนะครับและแม้แต่สัญญาณสี่สัญญาณห้าของหลังนี้ก็สามารถโดยเฉพาะสัญญาณสี่ก็แก้เกี่ยวการหอบหืดหายใจขัดนะครับปวดสะบักนะครับได้และสัญญาณห้าของหลังก็ใช้แก้เกี่ยวบรรเทาอาการเกี่ยวกับอาอาการวิงเวียนหรือลมวิงเวียนหรือปวดศีรษะนะครับทีนี้ตำแหน่งสำคัญมากเราจะต้องมีความรู้ทางด้านโครงโครงสร้างกายวิภาคศาสตร์นะเวลาจับคนไข้จะต้องหาตำแหน่งตรงนี้ให้เจอนะครับนี้มาดูสัญญาณหนึ่งอาจารย์จะมาสอนการหาตำแหน่งก่อนนะครับอ่ะเชิญครับ การหาตำแหน่งของสัญญาณนะครับเราจะต้องเราจะต้องดูนะฮะขณะที่คนไข้เราจัดท่าคนไข้ในท่านอนคูเข่านะฮะท่านอนตะแคงคูเข่าเก้าสิบองศานั่นหมายความว่าจัดเข่าให้อยู่ตรงนะส้นเท้านะครับให้อยู่ตรงเหนือสะบ้านะครับตรงนี้นะฮะนอนในท่าคูเข่าเก้าสิบองศา หลังจากนั้นเราก็มาดูตำแหน่งนะตำแหน่งพอเรานะฮะพอคนไข้นอนเนี่ยเราโอเคเรามาดูตำแหน่งนะครับสัญญาณหนึ่งหลังนี่จะอยู่ตรงชิดกับกระดูกข้อที่ห้าทีนี้เวลาที่เราดูนะครับความโค้งของเชิงกรานนะครับเราจับแตะเชิงกรานซึ่งเป็นกระดูกที่สูงที่สุดนะครับแล้วลากกลางนิ้วนะเอาชี้นิ้วชี้เนี่ยนะครับแตะเชิงกรานด้านบนสูงสุดแล้วก็วางนิ้วโป้งให้ขนานนะให้ขนานกับแนวนิ้วชี้เวลาเราลากตรงมาปั๊บตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของข้อที่สี่หรือ แอล สี่ กระดูกสันหลังข้อที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าข้อที่ห้านะฮะก็ขยับลงอีกนิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ถ้าวางอย่างนี้จะเป็นข้อที่สี่นะครับนะฮะเราพอขยับลง แอล ห้า ก็จะอยู่ด้านขยับลงไปอีกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของ แอล ห้า ซึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งหลังนั่นเองให้กดชิดกระดูกนะกดชิดกระดูกนะครับส่วนสัญญาณสี่นะครับเราก็จะดูตำแหน่งคอคอดขยับขึ้นมาอีกนิดนึงหรือตำแหน่งที่เอวคอดนะฮะก็เป็นหรือโค้งของอ่าเป็นโค้งของกระดูกเชิงกรานก็เป็น แอล สี่ ก็เป็นสัญญาณสองนะครับสัญญาณหนึ่งสัญญาณสองส่วนสัญญาณสามก็จะตรงอยู่กับชายโครงซี่สุดท้ายนะครับเอานิ้วชี้แตะชายโครงซี่สุดท้ายแล้วก็วางมือนิ้วโป้งให้ขนานกับนิ้วชี้ให้ตรงกับตำแหน่งชายโครงซี่สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณสามนะครับ เป็นสัญญาณสาม ส่วนสัญญาณสี่สัญญาณห้านะครับในท่านอนตะแคง เราให้มองอย่างนี้นะครับดู สัญญาณสี่สัญญาณห้าจะอยู่ตรง สัญญาณสี่นะครับจะอยู่ตรงกับกระดูกกระดูกสันหลังช่วงอกข้อที่หนึ่งหรือ ที หนึ่ง นะครับเราก็จะจับ ดูโค้งของบ่านะครับโค้งของบ่าลากลงมานะครับ นะโค้งบ่าเลยขอบบนของ นะบ่าสุดแล้วลากตรงมานะครับคำได้กระดูกสันหลัง อกข้อที่หนึ่งหรือ ที หนึ่ง ก็คือตำแหน่งตรงนี้ ส่วน ซี เจ็ด ก็คือรูปจากเวลาเราลูบหา ซี เจ็ด นะครับก็ลูบจากแนวกระดูกสันหลัง นะครับแล้วก็มันจะสะดุด นะจะสะดุด กระดูกตัวที่โผล่สูงที่สุดซึ่งอยู่ชิดกับ นะ ที หนึ่ง ก็เป็น ซี เจ็ด อันนี้เป็นสัญญาณห้า นะตรงกับสัญญาณห้านะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมากดกันดูอันนี้คือการหาตำแหน่ง นะครับการหาตำแหน่ง ของแนวกระดูกสันหลังนะครับ ทีนี้เรามากดนะครับการกดนะฮะ การกดตามหลักแล้วเนี่ยถ้า เขาอาจจะกดมือเดียวแต่ถ้าเราพลังไม่พอนะครับ เราก็หาตำแหน่ง แอล หนึ่ง อ่า แอล ห้า ก่อน นะครับ แอล ห้า หาแล้วกดซ้อนนิ้วลงไปก็ได้นะครับปกติแล้วบางคนมีพลังเยอะก็มือเดียวก็ได้ นะกดลงไป หน่วงเน้นนิ่งลงไปนะครับ อันนี้ก็จะแก้สัญญาณหนึ่งหลัง นะจะแก้เกี่ยวกับการปวดมดลูกหรือปวดรอบเดือนได้นะครับแก้ปวดหลัง ที่มีอาการร้าวลงขา ที่อาการร้าวลงขาไม่เลย นะไม่ไม่เลยเข่านะครับเราก็ใช้สัญญาณหนึ่งนี่รักษา หรือโรคลมปลายปัตคาดสัญญาณหนึ่ง นะครับอันนี้ กดให้ชิดกระดูกนะครับ อันนี้คือสัญญาณหนึ่งหลัง โอเค อันนี้รู้สึกอะไรไหม
ร้อน
ร้อนไปไหนเนี่ย
โอ้
ไปสะโพกเลย ต่อไปสัญญาณสองนะครับสัญญาณสอง สัญญาณสองเนี่ยก็คือตำแหน่งของขยับขึ้นมาแนวคอคอดแนวเอวคอดนะครับเสร็จแล้ว สัญญาณสองจะขยับขึ้นไปจะไม่อยู่ชิดกับกระดูกสันหลัง จะอยู่ห่างจากกระดูกสันหลัง นะตรงตำแหน่ง แอล สี่ ไปประมาณสักหนึ่งนิ้วหรือตามเส้น ปัตตคาตนั่นเองหรือเส้นสอง นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ นะฮะ เราอาจจะกดนะครับพอวางตำแหน่งได้นะครับ ก็หน่วงเน้นนิ่งลงไป ตัวนี้จะจ่ายความร้อนสัญญาณเข้าไปที่ท้องด้านหน้า แก้เกี่ยวกับอาการปวดท้องจุกเสียด นะครับ ไปไหม นะไปที่ท้องด้านหน้านะครับ สัญญาณสองนี้ ท้องจุกเสียดปวดท้อง ช่วยในโรคทุกโรคเกี่ยวกับท้องนะครับ จุดแต่ละจุดเราก็ต้องกดนานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที อ่ะโอเค ง่ายๆนะไปท้องเลย เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะแล่นไปที่ท้อง นะใช้พวกพวกปวดท้องจุกเสียดได้ ขับลมนะครับ ต่อไปสัญญาณสาม เราก็จับที่แตะชายโครงซี่สุดท้าย แล้ววาดนิ้วนิ้วโป้งให้ตรงกับนิ้วชี้ นะครับ วางนิ้วชิดติดกับกระดูกสันหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ แอล สาม ข้อที่สาม แต่เป็นสัญญาณ เอ่อ เป็นสัญญาณที่สามด้วยนะครับ แล้ว ดูนะครับ เราวางมือให้ชิด แล้วก็อาจจะซ้อนนิ้วลงไป ถ่ายน้ำหนักลงไป ตัวนี้จะแก้อาการปวดหลังที่มีอาการปวดร้าวลงขา เลยน่องลงไปนะครับ หรือลมปลายปัตตคาตสัญญาณสาม นะก็กดนิ่งค้างไว้คาบใหญ่ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที นะครับ นะแล้วก็ผ่อนออกมาช้าๆ อ่า เป็นไงครับ
อืม
โอ้วิ่งไปนู่นเลย เห็นไหมฮะ
Yeah.
จะวิ่งไปนี่เขาเร็วมากนะครับ เขาเขาค่อนข้างตอบสนองต่อการกดเร็ว อันนี้คือสัญญาณสาม สรุปแล้ว นะ หนึ่งชิดกับ แอล ห้า สอง ชิด อ่า ตรงแนวสี่แต่ห่างไปหนึ่ง ห่างไปหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนสัญญาณที่สามก็ชิดกับ แอล สาม ตรงกับแนวซี่โครงสุดท้าย ถูกไหม อ่ะ ต่อไปสัญญาณ ต่อไปนะครับ เป็นสัญญาณสี่และสัญญาณห้า นะครับ ในท่านอนตะแคง สัญญาณสี่สัญญาณห้านี้เราสามารถนวดในท่านั่งได้ด้วย แต่ในเมื่อตรงนี้นะท่านอนตะแคงแล้ว เราก็จะกดในท่านี้ สัญญาณสี่นะครับ ตรงกับ ที หนึ่ง นะครับ เราก็ลากตรงขอบสะบักลงมา แล้วก็คลำได้ที่กระดูกนะฮะ จะปนๆขึ้นมาตรงนี้ spinous process ของ ที หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ตรงขอบบ่า แต่ถ้าขยับขึ้นไปหน่อยก็เป็น ซี เจ็ด ซี เจ็ด ก็จะนูนๆเหมือนกัน นี่ ซี เจ็ด แล้วก็เป็น ที หนึ่ง นะครับ สัญญาณสี่ตัวนี้นะฮะ แก้อะไรได้บ้าง นะฮะ อันที่หนึ่งก็คือเขาจะส่งสัญญาณแล่นไปสามจุด นะ เวลาที่เรากดเนี่ยจะวิ่งไปที่หน้าอก หรือวิ่งมาลงแขนด้านนอก และส่วนหนึ่งก็วิ่งลงสะบัก เมื่อวิ่งไปหน้าอกก็จะไปแก้โรคเกี่ยวกับการหายใจขัด อาการหอบหืด นะฮะ อาการหายใจขัด อาการการหอบหืดได้ วิ่งแขนด้านนอก ตรงนี้ก็จะแก้อาการเกี่ยวกับปวด ปวดหัวไหล่ ปวดแขนล้าวลงแขน แล้วก็ลงมาสะบัก แก้อาการปวดสะบักได้ด้วย นะครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับ การกด อาจารย์ก็จะกดวางมือ นะ บางคนอาจจะวางมือเดียว วางมือก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้แตะที่กระดูกทีหนึ่ง อ่าแล้ววางมือ พาดไปกับคุมไปกับหัวไหล่อย่างนี้นะครับ แล้วถ่ายน้ำหนักลงไป อย่างนี้นะครับ ตึงไปไหนครับ
ตึงมาข้างแรก
อืมอันนี้ไปหน้าอกเลยนะครับ อ่าโอเคครับ
เหลืออีกหนึ่งนาที
เป็นไงครับ
ใช่นะ
รู้สึกอะไร
ร้อนอาจารย์
ร้อนที่ไหน
ร้อนที่เนี่ยช่วงใช่
แขนนะ ออกไปร้อน ออกร้อนไปที่แขนด้านนอก นะครับ อันนี้คือสัญญาณสี่ สัญญาณห้า ต่อไปสัญญาณห้าตรงกับ ซี เจ็ด นะครับ วางมือเช่นเดียวกัน นะครับ ปลายนิ้วโป้ชิดกับ ซี เจ็ด นะครับ มือคุมไปที่หัวไหล่ขยับขึ้นข้างบนอีกเล็กน้อย นะ อันนี้เราอาจจะวางมือเดียว เดี๋ยวมีการแตกลูกสัญญาณได้อีกนะ เดี๋ยวอาจารย์กดสัญญาณห้าก่อน สัญญาณห้าจะวิ่งแล่นขึ้นสู่ศีรษะ แก้อาการมึนงงวิงเวียนศีรษะ นะครับ กดลงไป ไปไหน
อ่าอืม
ขึ้นไหม
ขึ้นอาจารย์
อ่า จะขึ้นไปที่หัวนะครับ
โอ้ยออกมาคอแล้วอาจารย์
อ๋อ ออกคอแล้ว เอาเบานิด